ถ่ายลงไอโฟน
โอ้ยตินด้วย
เดี๋ยวบริหารมือไว้เซ็นแชร์ไปที่ด้วยนะ
เยี่ยมเลยเซ็นมือหงิกเลย
ไว้
อะไรนะครับ
ใช่ไหม
เออ ที่จองแชทไว้เดี๋ยวเซ็นให้ด้วยนะ
เตรียมเซ็นแก๊สมือหงิกเลย
มีมีเยอะกับกับ
เซ็นมือหงิกแน่
รูปอะที่เอาไว้แจกอะเดี๋ยวจะส่งให้เซ็นคนเดียวเลย
ไป กลับบ้านดีๆนะครับ
เหมือนเหมือนไล่อะเหมือนมีอะไร
อ้าว ของเขา
ใส่รถแล้วใส่รถแล้ว
โอ้ยนึกว่าจะลืมไหว้พี่แล้ว
เอ๊ะ
สวัสดีครับ พี่หล่อกว่าเยอะ
โอ้ยเอาอะไรมองพี่เมย์
โอ้โอ้ ความจริง
อย่า
เซ็น
เออทำไมเสร็จเร็วอ่ะ
ส่งน้องสิ
ชลบุรี
ดูสิ
ป่า
แล้วพรุ่งนี้ซ้อมกันซ้อมเหมือนเดิม
พรุ่งนี้ซ้อมเหมือนเดิม
ลาดองกับที่เนี่ยเหรอ
แต่ว่าเลิกเร็วกว่าเดิมมั้ง
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
อย่าตามในชีวิตอีกแล้ว
ลาดองกับที่เนี่ยเหรอ
final อะไรครับ
ลาดองกับอาบีเหมือนเดิม
อ่ะเหมือนเดิม
เวลาเดิมเลย
เวลาเดิม
ไปส่งบุ๊กไปส่งน้องไหมอะพรุ่งนี้เผื่อเอาหนังสือไปให้ยังไม่มี
ส่งเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเลย
กลับแล้วนี่แท็กซี่พี่ก็รอเลย
ไลน์ไปหา
แท็กซี่รอกลับ
แท็กซี่ต่อ
ครับผม
โอ้ยแล้วครับ พูดจะตามติดชีวิต
เออไม่เก๋ติด
กล้องกล้องชัดมันชัดมากเลยเนาะ
เออ
กล้องนี้แบบสุดยอดอ่ะ
น้องไป
ครับผม ขอบคุณครับเดียวสมอง
ชาเมื่อกลางวัน
ชา อ๋อ
ให้ไป
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไป
บ๊ายบายครับ
กินไม่ย่างฮาร์ดบีทอ่ะ
ลา
ยังเลย
ลาลากัน
ถ้าจะมาแบบ ถ้าจะมาแบบว่า อ่ะเดี๋ยวก็จบความ เออเดี๋ยวมันกลับโน้ต เอ็ดโมงไม่มาเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โดดทั้งวันเลย
อ้าวไม่ต้องดู
ไม่ทันแล้ว
เจอกันพรุ่งนี้
พี่โดลางานแล้ว
บ๊ายบาย
ฝันดีนะฝันดีฝันดี